มาพบกับเขาเลยคุณพี่ครับ
ผมชื่อนายพัชรพลพวงสุนทรครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับผมมาจากจังหวัดราชบุรีครับ
ผมเคยเห็นมันจะมีคดีหนึ่งซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันถ้าสมมติเป็นเป็นตัวผมเองเนี่ยไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากแล้วเราแต่งงานกันแต่ว่าลูกที่ออกมาเนี่ยโอ้หน้าไม่ได้เลย
อ่า อืม ครับ
ยังไงพี่ยังไง
อันนี้เป็นเป็นพ่อ
อ่า
อันนี้เป็นแม่
อ่า
แล้วลูกออกมาเป็นอย่างนั้นนี่
โอ้โหบรรลัยเลย
เจอของแข็งเหมือนกันมาฟังน้องพีทนายความจากราชบุรีกันก่อนเลยกับคนบ้านเดียวกันครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายทิดเขนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากรอยเอ็ด เฮ็ดนาได้เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายปีเป็นจังใดพี่โศกมานบ่นอ มาคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ ให้โศกให้มาให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีฮีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน ชะชะ ขอบคุณครับ
<laughs> แกร้องเพลงแบบมีความสุขมากแล้วนี่เต้นนะชอบมากเลยเป็นทนายความแต่แกเต้นแว้นมากเลยจะสอยอยู่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้จะสอยอยู่แล้ว
รับสกอยเกิร์ลไหมคะ
นี่
เขาเป็นทนายด้วยการเป็นทนายด้วยรูปหล่อด้วยเลยทำอะไรไม่น่าเกลียดไง
เออ
ไม่ใช่ว่าร้องไม่ดีเขาเอามันไว้ก่อนอย่าไอ้พูดถึงเรื่องร้องเพลงจะคล่อมหรือไม่คล่อมไม่ต้องพูดถึงเต้นยังคล่อมอ่ะ
เขาไม่ถนัดเต้น
อ๋อแต่ว่าความ
เออแต่ว่าโอเคแต่ว่าความน่ารักเขามัน
หล่อไงน่ารักนะอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะคือ
เออ เออ
ได้หมดละแล้วเข้าไปเล่นกับเจฟฟี่เข้าไปอะไรด้วยนะออกเจ้าชู้นิดๆด้วย
แต่ดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นเด็กแก่เรียนน่ะก็คงจะไม่ค่อยมีเวลาจะไปซะ
ใช่
แกเรียนไหมคุณพ่อแกเรียนไหมครับแกเรียน
ชอบไหมชอบเรียนใช่ไหมพ่อ
เนาะ
ใช่ไหมชอบเรียนหนังสือนั่น
น่าจะเป็นเด็กเรียนเก่งอ่ะเออ
แล้วสายนี้เขาสายนี้เขาสายบุญด้วยนะพ่อเขานี่นะไปวิ่งตอนลุงลงไปวิ่งตอนพี่ตูนวิ่งเนี่ยบริจาคนะห้าแสนน่ะ
ครับ ครับผม อุ้ย
ห้าแสนบาทนะพี่
อ่าใช่ใช่ครับใช่
ห้าแสนนะพ่อไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
ครอบครัวนี้นะ
อนุโมทนาบุญพ่อ
สายบุญนะตอนลุงลงวิ่งเขาก็ไป
สาธุพ่ออนุโมทนา
อยากเป็นสะใภ้
ทีนี้ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมลงถึงไม่ด่าอะไรพีเลย
อ่ะ
ตกลงเอาไงเอาไงหมดหรือยังคอมเมนต์
โอเคแล้วก็พี่ลงพูดหมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วนะน่ารักเอาพูดง่ายๆวันนี้ทำออกมาเป็นการแสดงที่น่ารักเป็นตัวของตัวเองดีมากๆอ้าวเพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นนี่ครับ
น่ารักดี
หัวหน้าทีมเขาสุดยอดเหมือนกันนะคุณปอกับชาวนากับงูเห่าครับ
ครับผม
วันนี้คุณพี่ทนายหนุ่มของเราก็ได้มาโชว์ความน่ารัก เรียกคะแนนจากกรรมการกันไปแล้ว ช่วงหน้ามาดูคุณปอกันบ้างดีกว่าครับ ว่าจะทำผลงานเข้าตากรรมการขนาดไหน สักครู่เดียว